สวัสดีครับ แฟนๆ Premier Pulse View ทุกท่าน กลับมาพบกับความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุสุดๆครับ เริ่มต้นที่ข่าวร้อนของลิเวอร์พูลกันก่อนครับ ดาร์วิน นูนเญซ กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีชาวอุรุกวัย มีรายงานว่าได้เลือกนาโปลีเป็นปลายทางที่ต้องการ หากเขาจะย้ายออกจากแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้ครับ และอีกหนึ่งข่าวน่าสนใจ นิวคาสเซิลก็พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพื่อรั้งอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีของทีมท่ามกลางความสนใจจากหลายทีม รวมถึงลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา และอาร์เซนอลครับ มาที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ บาร์เซโลนากำลังพิจารณายืมตัวมาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปี นอกจากนี้เฟเนบาเช่ก็ยังสนใจเจดอนซานโช ปีกวัย ยี่สิบห้า ปีของปีศาจแดงเช่นกัน ซึ่งคาดว่ามีมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ครับ และในแดนกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับเอเวอร์สันกำลังจับตาวิลฟริด เอนดิดีกองกลางไนจีเรียวัย ยี่สิบแปด ปีของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาตกชั้นเพียง เก้า ล้านปอนด์ครับ ส่วนทางด้านเชลซีครับ พวกเขากำลังหวังที่จะเร่งปิดดีลคว้าตัวเจมี่ กิตเทนส์กองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แม้บาเยิร์นมิวนิกจะสนใจด้วย แต่เชลซีก็หวังจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วครับ และข่าวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เกปา อาริซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนวัย สามสิบ ปีของเชลซี คาดว่าจะเสร็จสิ้นการย้ายซบอาร์เซนอลด้วยค่าตัวประมาณ ห้า ล้านปอนด์ภายในสัปดาห์นี้ครับ มาดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในพรีเมียร์ลีกกันครับ Nottingham Forest ได้ปฏิเสธข้อเสนอประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลเพื่อคว้าตัวอานโทนี อีแลงกา ปีกสวีเดนวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่ง Forest ประเมินค่าตัวไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ครับ อีกทั้ง Nottingham Forest และ Marseille ก็ยังสนใจอดีตกัปตันหงส์แดง จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางวัย สามสิบห้า ปีจากอายักซึ่งมีเงื่อนไขย้ายฟรีได้ครับ และเบอร์ลี่กำลังเตรียมยื่นข้อเสนอ สิบสอง ล้านปอนด์สำหรับลุมชาวหน้ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด วัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากลาซิโอครับ ปิดท้ายที่ข่าวในลีกอื่น ๆ ที่เชื่อมโยงกับพรีเมียร์ลีกครับ นิโคล วิลเลียมส์กองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีจากแอตเลติกบิลเบาซึ่งมีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์ได้แจ้งความจำนงกับต้นสังกัดว่าเขาตั้งใจจะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาครับ นอกจากนี้ซันเดอร์แลนด์ได้สอบถามซัสซูโอโลเกี่ยวกับความพร้อมของอามองลอริเอนเต้ ปีกชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปี และหลายทีมอย่างเอเวอร์ตัน เบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮม และฟูแล่มกำลังพิจารณาคว้าตัวโอมารีฮัตคินสัน ปีกทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด วัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากอีฟวิชครับ และนั่นก็คือสรุปข่าวลือตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับ คุณคิดว่าดีลไหนมีโอกาสเป็นจริงมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Premier Pulse View ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะ และข่าวสารพรีเมียร์ลีกแบบเจาะลึกครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ